สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำการรู้จักการสร้าง method นะครับในภาษา JAVA นะครับ ครับผมจะทำการสร้าง method ภายในคลาสนะครับ test01 นะครับ จุดเริ่มต้นของคลาสนะครับก็คือเราประกาศเป็น public class นะครับภายในคลาสก็จะเริ่มต้นจาก เครื่องหมาย bracket เปิดตรงนี้นะครับแล้วก็จุดสิ้นสุดของคลาสนะครับในบรรทัดที่ 23เราสามารถที่ทำการสร้าง method ไว้ภายในคลาสนะครับ method ก็คือสิ่งที่คลาสนั้นสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ ในที่นี้ครับผมทำการสร้าง method ที่ชื่อว่า display นะครับก็คือประกาศ access modifier การเข้าถึง method เป็นแบบ public void ใช้สำหรับการกำหนดให้ตัว method ไม่ต้องมีการ return ค่าออกไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จัก เพิ่มเติมว่า method นั้นมีความสามารถที่จะกำหนดอะไรให้กับ method ได้บ้างนะครับ public void display นะครับ method ผมชื่อ display แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บนะครับเปิดปิดคู่กันนี้นะครับซึ่งภายในเครื่องหมายนี้เราก็สามารถที่ใส่ argument เพิ่มเติมเข้าไปได้ตามความต้องการ นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักว่า method นั้นสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างในตัว JAVA คราวนี้ครับรูปแบบง่ายๆที่ method สามารถที่จะ ทำได้นะครับก็คือเราก็จะให้ print นะครับ ผมใช้ method นะครับทำการ print ค่า attribute หรือว่า attribute ที่อยู่ภายในคลาสทั้งหมด 4 ค่านะครับประกอบไปด้วยตัวแปร name นะครับหรือว่า attribute name attribute color นะครับ attribute gear attribute is auto จากปกติที่เราเรียกผ่านทาง object นะครับเราให้ access เข้าไปยังตัวแปรหรือว่า access เข้าไปยัง ตัว attribute นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นให้ object นั้นเรียก method display แล้วให้ method display นั้นทำการ print ค่านะครับของ attribute ออกไปนะครับ เมื่อทำการสร้าง object C ขึ้นมานะครับสร้าง object C จาก keyword หรือว่าคำสั่ง new นะครับ test01 นะครับ object C ก็ได้คุณสมบัติของ class test01 ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย attribute จำนวน 4 ค่านี้นะครับ name color gear is auto gear แล้วก็ได้ method ไปใช้งานนะครับ เมื่อ object นะครับถูกสร้างมาจาก class แล้วเราก็จะเรียก display นะครับเราก็จะเห็นว่ามี display ให้เราเลือกใช้งานเป็น method ที่เราสร้างขึ้นเอง นะครับ คราวนี้ครับตัว method display ก็จะทำงานอะไรบ้างก็จะทำการ print ค่านะครับ name color gear is auto gear ออกไปนั่นเองนะครับ ผมจะทำการ clear นะครับแท็บ console นี้แล้วทำการ run อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อผมทำการ run ครับตัว method display ก็จะทำงานจากการเรียกนะครับ object c.display เรียกให้ method display ทำงานนั่นเอง และเมื่อ method display ทำงานก็ทำการ print ค่า name color gear is auto gear นะครับ ซึ่งก็เป็น attribute ภายใน class นะครับที่ได้ รับนะครับ object สร้างมาจาก class test01 ก็จะได้รับ attribute ค่าของ attribute มา แล้วก็ได้ method มาใช้งานนั่นเอง นี่คือรูปแบบการใช้งานการสร้าง method พื้นฐานใน JAVA ครับ ขอบคุณครับ